อาหารเช้าวันนี้ก็ ข้าวโอ๊ต วันนี้ก็นมนะ ไม่ใช่โยเกิร์ต นมหนึ่งแก้ว แล้วก็กาแฟดำเหมือนเดิม นมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะ มันไม่อร่อย <laughs> แต่ก็ต้องกินเพราะว่า ร่างกายต้องการแคลเซียม แช่ทิ้งไว้สักพัก ให้มันนิ่มก่อน มันแข็ง แก่แล้วฟันฟางไม่ค่อยดี วันนี้นอกบ้านแดดดีมากเลยนะ อุณหภูมิกี่องศา เดี๋ยวดูกันนะ สังเกตนะป้าแต่งตัวใส่เสื้อคลุมอย่างเงี้ยแสดงว่าหนาว ดูง่ายๆ <laughs> นอกบ้านอุณหภูมิ 2 องศานะ 2 องศา มันมีเครื่องวัดอยู่ตรงหน้าต่าง ในบ้าน 19 องศา แต่ว่า ป้ารู้สึกหนาวๆไงเพราะว่าไม่ค่อยสบายตัว ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าปวดหัวมากเลย ตื่นขึ้นมากินพาราไปแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ย รู้สึกว่าปวดหัวพรุ่งนี้มีงานไงกลัวว่า จะเป็นไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นหวัดนิดๆอยู่ว่าเสียงเปลี่ยน ก็อยู่อย่างนี้แหละเนาะง่ายๆแต่ว่านมเนี่ยมันมีแคลเซียมนะป้าไม่ชอบแต่ป้าก็ต้องกินให้ได้วันละ2แก้ว เหมือนบังคับตัวเองอะ